ลูฟิต
แล้วมัน
เคยถามมันอยู่มึงออก damage ทำไมมันบอกมันไม่มี damage ทีมอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่มึง
เออ
คุมกลางคุมกลาง
เรียกใครบ้างมีลุงบอยอะไรแค่น บี วาย อาร์ อี
มามามาเอาจริงหน่อยจริงหน่อย
เอาจริงทุกตาลุงบอยเนี่ย
บิวไปลาบมาฟ้ามันหน่อยดิ
ลง
ลุลง
ตาย เอ้าพี่มาทีมเองได้ไหม ตาย ตาย ตายนะลูอีส
เยียงยา ตก ในบาง
เต็มข้อ
เจน่าตายเจน่าตายเจน่าตายเจน่าจะตายเจน่าจะตาย เจน่าโลเจน่าโลลุงบอย
ผมอยู่นี่เย่
ลุงบอยไม่จบบน มันจบไหนบอส
จบบนจบบน
มึงรู้ได้ไง เล่นบนได้นะเจน่าไปช่วยไม่ได้หรอกเลือดน้อย กูมาแล้ว
รัดตัวเล็กดิรัดตัวเล็กดิ
กูรัดตัวเล็กด้วย
บวกบวกหลัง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  นี่แหละแหลกมันได้ไม่ดีสัตว์โอ้โหเมนป่ะ
เมน
ยอดเลย
ปืนปืนปืน
เย้เอ้ยข้างหลัง
เอาไว้มาดึงมาดิดึงมาดิ
เกี่ยวไปแล้ว
ใครแรปเหี้ย
สวยลงบอย
ไอ้บิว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 ไม่มีใครซ้อมมันเลย
เอ๊ะตันให้ มึงเห็นการตันของกูอ่ะ
ยอดว่ะ ด้านหลังโดนกูว่าตายหมดว่ะเฮ้ย
พูดว่าอะไรวะสตันนั่นอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ล่างนะได้ปะวะ
ถึงเวลาที่เจต้องไปทำไมยังลัง
ที่บอกรักเธอ
บิวมึงน่าช่วยกูเคลียร์ก่อนนะมึงกูมาตีป้อมมึงมึงวิ่งไปตามคลิปกลาง โอ้เนี่ยพันเดียวเองงั้นแตกแล้วเนี่ย
อุ้ย
มันอารมณ์ดีอยู่
ไอ้เหี้ยบอสเราคอมโบกันเหี้ยสัตว์เลยวะ
เออ
มันคงงงว่าใครเล่นเดวสูไอ้สัตว์
เฮ้ยโหดขนาดนี้ใช่
ทุกนัดทุกนัด
ฝนตกลงที่หนัก
พี่บอสจะเกินตีน อย่างกวนตีน
ลงไม่ไหว
ชิมากลางชิมากลางชิมากลาง
เขาจะแตกแล้ว
มันก็อาจจะมีนิดเดียว ฉันจะ อาจจะเป็นครั้งเดียว
ลุงบอยเล่นบนได้นะ
ได้ได้ผมจบกลางแล้ว
จริงๆต้องปล่อยให้ซุปเติมลุงบอยแล้วมาเล่นเลนเช เราไม่เซตต้นเกมอีกแล้วนะ
งานฝนตก วันหยุด
อือหือ
มัน ครั้งเดียว
เฮ้ย
ดวงบินแล้วดวงบินแล้วดวงบินแล้ว
เฮ้ย ล่างล่างป้อมแตก
สามพัน
โอ้
เฮ้ย
เร็วล่าง
ย
เฮ้ยจะตายจะตาย
ป้อมแตกเร็ว
พี่เจ
<laughs>
โคตรเข้ากันเลยว่ะพี่
เอ้ยลุงบอยลุงบอยลุงบอย
ไวโอไปจ้า
เฮ้ยนี่นี่นี่ไวโอไวโอ
จะตายแล้วจะตายแล้วเชีย
ดีเพราะมีเธออยู่แต่ไม่
ต้องเล่นเยอะๆหาระยะจำระยะไว้กัน
แต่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 
ยี่ขังพลาดไปนิดนึง
ระยะสุดละ
เยโดบอกเย็ดเป็ดปล่อยกูฟาร์มผมว่ะ
ไม่ว่า
โดนแม่งโดนล้าทุกตัวเลย
ไอ
นี่แหละแม่งแพ้เอนโซเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าทำผม
เอาเนี้ย
มันก็แพ้แกก็
เอาเนี้ย ใครก็ได้ขอแค่เขาเรียกมา
เพียงแค่ฉันกูระตึกนี้แค่กูมันระไป
เฮ้ยไบโอไบโอบอส เจ็บอยู่นะ
เฮ้ยเล็กเล็กเกิดเอาวะมีใครเอาวะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้บอสมันเจ็บนะ
โอ้ยเจ็บจังเลย
ไอ้บอสคือโดนปลาแมลงก็เคียวเด้งแล้วอะ
เนี่ย รับผมหน่อยแล้ว
กลัวตัวล่อ
อะไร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 
ตัวเปิด จับหัวพี่ตรงกลาง
มาเลย
ยังดีกว่าอีกสามสิบวิอีกยี่สิบวิ ปรับปิ้นมา
อยากโดนนะครับ
โดนโดนในโดนโดนยิง
บัฟฟ้ามันจะขึ้นบัฟฟ้ามันจะขึ้น
ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือ
สลับสลับสลับ
ให้เธอ
ลุงบอยมาหน่อยลุงบอย
เสียฟิกว่ะ
พี่ผมพร้อมแล้ว
ผมกำลังไปผมไม่มีอะไรนะ
มาหน่อยมาหน่อย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งวิ่งวิ่งอยู่
พร้อมครับผม
ไม่มาตายนะไม่มาตายนะเชีย
เฮ้ย
สวยสวย
โอ้โหยังอะไรป่าเต็มนี้
กูไม่ได้ยิงเหี้ยอะไรเลยแม่งตายกันเลย
ยอด
<laughs>
เฮ้ยมันตายกันเร็วจังวะ
เราเข้ากันอยู่ว่ะ
อ้ายอย่าทำหนู
ไปแล้ว
ได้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 
ได้เวลาที่โอมต้องไปทำไมยังรัก
เออไม่อยู่ ไปเอาบอก บอกกัน
มาหน่อยมาหน่อย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะพี่เอาปะล่ะพี่ผมเอาไม่เอาผมเอาแล้วอะ
เอาเด็ต้องเอาแล้ว
เออ
น่าสงสารสัตว์
ทีมนู้นฝึกเล่นแบบไม่เอาตายเกิดกันมาด้วยนะ
เขาจะไปแข่งนะ
เอ้ยอย่าอย่าฆ่าเขาดิอย่าฆ่าดิอย่าฆ่าดิอย่าฆ่าดิ
เฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าเดิน
ฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าไปไปไป
เดินไปเพื่อนเดินไปเพื่อนเดินไปเพื่อน
ตาย
ช่วยกูด้วย
เดินไปเพื่อนเดินไปเพื่อนเดินไปเพื่อน
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าบิวอย่าฆ่าบิว
ยัดแม่มันจะเล่นกูไอ้สัตว์ไม่เคยฆ่ากูเลย โอ้ยแม่งจะเอากูไอ้สัตว์
โคตรเกลียร์เลย
เออ
แล้วกูไปได้ assist ได้ไงวะ
มามาอ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้บิวแบบสวยๆช้อนดิช้อน
ได้ได้ได้ช้อนหน้าแม่งเลยป่ะพี่
เอาดิเอาดิ ไหนขี้ไปสัตว์เอ้ย
เรามันเกิดมาห้าตัวดีกว่าตรงไหนเล่นกลางดีกว่าพี่ เล่นกลางนะผมควันติดมันจาก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว
แล้วทุกคนรอผม
วายลุงบอย
ผมมาแล้วแล้วแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้ว
เอ้ยบิวบิวมาถ่ายหลังแล้วบิวมาถ่ายหลังแล้ว
ไหนบิวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนขัดโดนขัด
สวยบิวกูว่าแล้วมึงทำได้
มาซุปเปอร์บิวไก่น้อย
เมื่อกี้ถ้าถ้าลุงบอยไม่กดเดินอ่ะรอ
มึงไปโดนอะไร
ลุงบอยโดนป้อมตีทีสุดท้ายแต่ลุงบอยกดส
ป้อมยิง
รีบกด
กด skill สองเร็วไปหน่อยนะถ้า skill สองหลบน่าจะน่าจะได้ เอ้ยมีงัดมาด้วยมีเคียว
เอนโซไอ้บอยนี่มันแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนี่หว่า
คนหน่อยนะครับ ตามเพจด้วยนะ
หา
เธอรู้ไหมว่าเธอ
หา
เราไม่
โอมาโอมาใจเย็นๆนี่เฮียค่อยๆคุยค่อยๆคุยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้สัตว์
ตรงกลางมีใครมาไหมมีใครมาไหม
ค่อยๆคุย
ฮัลโหลฮัลโหล
มากูมากูมา
ไอ้บิวติดเรื่อง เชพยายามเฮ้ยเชพีเลสด้วยหยุดโอมาไม่ได้เลยว่ะ
มีแม่งไล่ต่อยอีไม่พักเลย
ไอ้ยี่ไม่อย่างคึกเลยไอ้สัตว์
เด็กเวรจริง โดนเยี่ยมนะ
โอมาอย่างคึกเลย
ได้เวลาพี่โอมต้องไปทำไมยังรัก
เออโดนสมัยเยอะ
เมกากูอยู่ไหน
อยู่ในบ้านลุงบอย ไม่ทันแล้วนานไป
ไอ้บ้าบอกกูไม่กลัว
คงไม่รู้แล้วว่า เธอ
ฮะ
จะยังตอบ
ไอ้บอสลัด
ถึงจบไปนู่น
อืมกำลังเสริมกำลังมาช่วยแล้วเนี่ยใจเย็น
เอามันเอามันเอามันลุงบอย
โอ้ย ฆ่ามันฝากด้วย
ตามมันนี้ ใครทำพี่กูไอ้สัตว์
มาเราดิเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมันมันนำตัวเอ้ยมันนำตัวปัญหาป่ะ
ไวโอไวโอ
เฮ้ยเคเคยังไงโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูตีแม่งตั้งไม่ตายสักทีวะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยโดนดันไอ้เหี้ยคนแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีน่ายีน่ามันเอานานจังวะเฮ้ย กูว่านานแล้ว
มันเป็นแท้งกับแท้งอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
ตีกันสักพักนะครับ
อืม ไม่กูกูไม่ได้ฆ่ายีน่า
เอ้ย
ไปไปไปจบกันดีกว่า
เออเริ่มแหลกอ่ะเริ่มแหลกอ่ะ
ที่เราจะได้เจอกัน ขอให้มัน
เก็บกระสุนแป๊บ
เออรู้ อะไรอยู่บนฟ้า
โอ้แหลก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 
พบเธอ
มาออกกลาง
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยน่าสงสาร
ที่จะเปลืองตัว
ยีน่ายีน่ายีน่าตี
อย่างเธอนั้นเป็น
อะไรหรออะไรหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ยอมแพ้วะฮะ
จบตรงนี้มันก็ดีเหมือนกัน
เอายางเอายาง
ดีดี
อันตีแล้วอันตีแล้วลูก
เหี้ยไปมาดูขวาง
เออไม่กิ้งได้ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เคยน่ารักกับใครที่ ตาตา
นี่มันด้วงหรือหมัดไปอ่ะ
ไปเวียนเทียนก่อน
อ้า
เวียนเทียนเฉย
อะไรอะพี่ผมไปนะ
ไม่ไหน
ไปนอน
ไม่จริงหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อเริ่มมีอาการเจ็บคอ อันเนื่องมาจากอาการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มบรรเทาอาการอักเสบในช่องปากและลำคอ ด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil เจ็ดชนิด คามิโลซานเอ็ม
เขาบอกว่าขอบคุณครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปเชเชขอบคุณมากนะครับ ในช่องเบคอน Cherie แล้วก็อย่าลืมฝากกดให้เชด้วย subscribe like share กดให้ด้วย ขอบคุณครับ ไป